You wield that blade with such skill. Better be careful. So much for the element of surprise.
Tatooine's favorite son saved the day. The Force will be with Luke Skywalker. Always.
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมกากันเทียนะครับ วันนี้จะมาสอนการลง mod ให้กับ Star Wars Battlefront ทู สำหรับ Epic Games Store Version นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะไปกดรับแบบฟรีๆกันมาแล้วนะครับ จะหมดเขตกดรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดก็อย่าลืมไปกดกันด้วย ขั้นแรกนะครับให้เรามาที่เว็บนี้ครับ Frosty Manager และให้เราโหลดตัว Mod Manager ตัวนี้มาก่อนนะครับ โอเค อพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาไฟล์เรามาไว้ แล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ไว้สักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ตั้งชื่อ Frosty ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาไฟล์ที่อยู่ข้างใน WinRAR เนี่ยย้ายมาใส่ในนี้นะครับ หรือก็คือให้เราแตกไฟล์นั่นแหละ พอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัว Mod Manager ตัวนี้มานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก New นะครับ แล้วก็ไปหา Location ที่คุณลง Star Wars ไว้นะครับ คุณลงไว้ที่ไหนก็ไปหาที่นั่น ของผมลงไว้ในไดดีนะครับ แล้วก็นี่ครับ หาตัว .exe ของ Star Wars นะครับ แล้วก็กด Open นะครับสำหรับคนที่หาไม่เจอนะครับ ว่าลงไว้ตรงไหนก็ให้ไปที่ Origin นะครับ คลิกขวาตรงตัวเกม แล้วก็คลิกตรงคำว่าย้ายเกมนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น change location นะครับ ถ้าเขาใช้ภาษาอังกฤษ กดเข้าไปก็จะเจอโฟลเดอร์ของมันนะครับดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เอ่อคลิกคลิกตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ copy นะครับ แล้วก็ปิดไป เสร็จแล้วก็เอามาใส่ เอามาสมมติว่าเราอยู่ในโฟลเดอร์อื่น เราหาไม่เจอใช่ไหมแล้วก็มาใส่ แล้วก็ paste ไปนะครับ paste ไปปั๊บ enter enter หนึ่งทีก็จะมาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ แล้วก็กด open นะครับ เสร็จแล้วทีนี้กดคลิกที่นี่แล้วก็ remember choice นะครับ แล้วก็กด select มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือเราจะทำการลง mod นะครับ โดยผมจะใช้ผมจะลง mod นี้นะครับ mod Clone Commander นะครับ เป็น mod skin ของ Clone Commander นะครับ ก็ให้เรามาที่หน้า mod นะครับ มาคลิกที่ไฟล์ อันนี้ผมจะให้ลิงก์ใน description นะครับ มาคลิกที่ไฟล์แล้วก็เลือกเป็น manual นะครับ ให้ดาวน์โหลดเป็น manual manual download แล้วก็ slow download นะครับ คลิก พอเราดาวน์โหลด mod เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปคลิกที่ import mod นะครับ แล้วก็ไปที่ที่เราใส่ไฟล์ดาวน์โหลดไว้นะครับ ของผมจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะมีตัว WinRAR ของตัว mod นะครับ ซึ่งก็คือ mod ที่ผมโหลดมาก็คือ Delta Squad ใช่ไหม ผมก็กด Open นะครับ มันก็จะทำการ installing mod นะครับ อันนี้ช่างมันนะครับ เสร็จแล้วผมก็เลือก mod มานะครับ ในที่นี้ mod พวกนี้มันให้มาสี่ไฟล์นะครับ แต่ว่าเราจะเลือกได้อันเดียวนะครับ ไม่งั้น skin มันจะทับกันนะครับ ผมจะเลือก skin สีส้มแล้วกัน skin ของบอสนะครับ ผมก็จะกด apply mod มันก็จะมี mod อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณทำการกด apply mod เสร็จแล้วนะครับ มันจะยังเล่นไม่ได้นะครับ ขั้นต่อไปให้เรามาดูที่ตัวโฟลเดอร์ของเกมนะครับ ตัวที่อยู่ของเกมเข้ามานะครับ ให้มาเช็คดูว่ามันมีโฟลเดอร์นี้ไหม mod data เนี่ย ถ้ามันยังไม่มีนะครับ ให้เรากด launch game ไปหนึ่งรอบก่อน แต่ mod จะยังใช้ไม่ได้นะครับ กด launch game เสร็จก็ออกมา แล้วมันจะมีโฟลเดอร์นี้นะครับ มีโฟลเดอร์นี้ พอมีโฟลเดอร์นี้เสร็จให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน เอ่อ คลิกตรงไฟล์ location เนี่ย แล้วก็ copy location นี้มานะครับ ก็เอ่อ copy นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ origin ครับ ที่ origin มาที่ตัวเกมของเรานะครับ คลิกขวาแล้วก็คุณสมบัติเกมหรือว่า property นะครับ แล้วก็มาที่ advanced setting นะครับ แล้วก็มาดูที่ argument บรรทัดคำสั่งตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรนะครับ มันจะโล่งๆ ให้เราทำการใส่คำนี้เข้าไปครับคำว่า ลบ datapath space bar แล้วก็เอาไอ้ตัว location ที่เรา copy มาตอนแรกอะวางลงไปนะครับ Ctrl V มันก็จะได้ตัว location ของ mod data มา เสร็จแล้วให้เราใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ใส่ปีกาเข้าไป เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็จะได้ mod มาเล่นนะครับ แล้วก็ลองกด launch ดู เดี๋ยวให้มัน applying mod นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับตอนเมื่อกี้ผมลงไว้ที่นี่นะฮะ mod ของตัว Clone Commander นะครับ มันก็จะมาเปลี่ยน skin skin ธรรมดานะครับ ให้กลายเป็น skin ของบอสนะครับ ตัวสีส้มนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น mod อื่นๆ อย่างเช่น อันนี้นะครับ mod The Mandalorian นะครับ ก็คือเขาจะเอา din djarin มาใส่แทนฮานโซโลนะครับ มีสองเวอร์ชันนะครับ แบบว่าแบบ skin ธรรมดากับ Beskar Armor นะครับ ชุดเกราะเบสกา เอาละครับ และนี่ก็คือการลง mod Star Wars Battlefront ทู ของ Epic Games Store Version นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ